ต้องบอกว่าล่าสุดหนุ่มกะลานั้นก็ได้ยอมเปิดปากพูดสาเหตุแท้จริงแยกบ้านกับเมียหลังกรรชัย จี้ถามกลางรายการโหนกระแสเรียกได้ว่าหลังจากที่หนุ่มกะลานักร้องดัง ได้ออกมาไลฟ์สดยุติความสัมพันธ์จูนเพ็ญชุลีก็ได้โพสต์ภาพสวมกอดลูกสาวพร้อมระบุข้อความว่าขอบคุณทุกๆคนที่ส่งกำลังใจมานะคะตอบไม่หมดจริงๆแต่ความจริงก็คือความจริงค่ะ ต่อให้คนอื่นไม่รู้เรานี่แหละรู้อยู่แก่ใจอะไรผิดอะไรถูกก็ให้ไปว่ากันตามกฎหมายเพราะถ้าคิดจะออกมาพูดคงพูดไปตั้งนานแล้วไม่รอจนถึงวันนี้หรอกค่ะต่อจากนี้ก็ move on หมดเวลา on air จริงๆแล้วค่ะขอใช้ชีวิตแบบมีความสุขอยู่กับลูกนะคะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทีมเมียหลวง ต้องบอกว่าล่าสุดจูนเพ็ญชุลีนั้นก็ได้มาเปิดใจกลางรายการโหนกระแสถึงประเด็นดราม่าดังกล่าวและช่วงหนึ่งหนุ่มกะลานั้นก็ได้โฟนอินยอมเปิดปากพูดสาเหตุแท้จริงแยกบ้านกับเมียหลังกรรชัยจี้ถามกลางรายการโดยหนุ่มกะลานั้นยอมรับว่าผู้หญิงคนสนิทในข่าวนั้นเป็นสาเหตุที่ทำให้ตนเองและภรรยาทะเลาะกันและต้องเก็บของออกจากบ้านจริงๆ